ที่เราง้อใครสักคนนี่ก็ลำบากเหมือนกันนะครับแต่ไม่ย่อท้อหรอกนะจะบอกให้ ใหญ่ใครมองว้าว โอ้ยน่ารักอ่ะ ข้าเศร้าหมองขอบคุณครับ ไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันอุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะอุ้ยมันเข้ากับเสื้อเลยอ่ะ ค่ำลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน ว้าวปิด challenge ให้ด้วย ขอบคุณครับ อาทิตย์ส่อง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม ลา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